ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันเอื้อการนาคบำรุงนะคะมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้เรามี การนวด ลดไขมันในท่าที่ถูกต้องและสวยงามด้วยเนื้อครีมของทริมวันฟอร์มูล่าค่ะเป็นท่านวดที่สวยงามและก็ถูกต้องนะคะ นางแบบของเราค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ วิไลวรรณ สิมมาค่ะ
นะคะส่วนวันนี้เราก็ มีการนวดสาธิตที่ถูกต้องเชิญนางแบบของเราได้เลยค่ะ นี่เราปิดผ้า ให้นางแบบนิดหนึ่งนะคะ เป็น ท่าที่สวยงาม ค่ะ เป็น Lotion กระชับผิวนะคะ นวดวนฝาค่ะเป็นท่าที่หนึ่ง วิธีการนวดของเรา ไม่ต้องนวดแบบรุนแรงนะคะนวดแบบสบายๆเพื่อให้ครีมมันซึมเข้าไปทำงานค่ะ คุณจะให้ช่างนวดหรือว่าคุณจะนวดเองก็ได้นะคะ นวดจนครีมเราซึมหมดแล้วแล้วก็เติมครีมใหม่ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
เย็นค่ะ
พอครีมหมดแล้วนะคะ เราก็เติมครีมลงได้เลยค่ะ เติม Lotion แล้วก็นวดต่อเนื่องนะคะ ใช้เวลาในการนวด สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ปกติแล้ว Lotion ของเราเนี่ย แค่ทาแบบครีมทาผิวก็ลงนะคะ แต่ถ้าเราต้องการเห็นผลแบบรวดเร็วทันใจ ใช้นวดเลยค่ะ ท่านวดนะคะ เป็นท่านวดที่แบบสบายๆค่ะ ท่าที่หนึ่ง นวดตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ท่าที่สองนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีร่องเอว ท่าที่สามก็เช่นเดียวกันค่ะ ท่าที่หนึ่ง นวดตามเข็มนาฬิกานะคะ หน้าท้องค่ะ ท่าที่สองก็คือสำหรับคนไม่มีร่องเอว ท่าที่สามก็เช่นเดียวกันค่ะ และท่าที่สี่เป็นการผ่อนคลาย แล้วเก็บด้านหลังด้วยค่ะ
ต่อไป ส่วน
หลังจากเรานวดหน้าท้องเสร็จแล้วนะคะ ต้นขาค่ะ เราก็นวดได้ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตไม่ใช่ค่ะนิดค่ะ อันนี้เป็นการนวดต้นขานะคะ ขออนุญาตค่ะ ยืดขาก่อนก็ได้ค่ะ โอเค ยืดเลยค่ะ โอเคค่ะ ต้นขาเนี่ยนะคะ เรานวดโกยจากด้านในออกมาค่ะ สำหรับต้นขานิ่มๆ หรือว่าเนื้อนิ่มๆเนี่ย มันจะช่วยการกระชับ
ใช้เวลาในการนวดนานไหมครับต่างต่างจากหน้าท้อง
ใช้เวลาในการนวดถ้าต้องการให้เห็นผลเลย สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ แล้วก็สามารถที่จะวัดได้เลยว่าลงกี่นิ้ว หรือถ้าเราทาแบบครีมทาผิว ทาด้วยตัวเองก็เหมือนกัน
ที่นางแบบรู้สึกสบายไหมครับ
สบายค่ะ
เย็น
ค่ะรู้สึกเย็น
อ๋อครับ นวดต้นขานี่มีมีท่าท่าเหมือนกับที่หน้าท้องไหมครับ
ใกล้เคียงกันค่ะ ต้นขานี้จะ ใช้ ครีมใช้โลชั่นเนี่ย แล้วก็ลูบขึ้นอย่างเดียว ให้โกยขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่เราโกยขึ้นเนี่ยจะทำให้ ผิวของเราเนี่ยเหมือนกับแรงโน้มถ่วงอะค่ะ
แล้วขานี่จะนวดได้ แล้วขาด้านหน้านี่ต้องนวดนวดได้ปะหรือนวดทั้งสองขา
นวดได้ไหม
ฮะ
ข้างเดียวก็ได้ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนวดที่เหลือเราจะนวดเป็นแขนนะคะ
รู้สึกว่าจะซึมเร็วมากนะครับ
ค่ะ เป็น โลชั่นที่ซึมได้รวดเร็ว ง่ายเหมือนกับครีมทาผิวเลยค่ะ โอเค ขออีกข้างหนึ่งนะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ทาแบบครีมทาผิว หรือว่านวดในหนึ่งชั่วโมง ก็สามารถที่จะวัดได้เลยว่า โลชั่นของเราเนี่ย ลงกี่นิ้วในการนวดแต่ละครั้ง โดยปกติแล้วถ้าลูกค้าต้องการความรวดเร็ว ให้นวดได้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าทาแบบทาผิวสบายๆ ก็คือทาแล้วออกกำลังกาย
ทาเองได้
ค่ะ ทาเองได้ค่ะ
ไม่ต้องแรงใช่ไหมฮะการ
ค่ะ นวดแบบสบายๆ หรือว่าทาแบบสบายๆได้เลยค่ะ
หน้าท้องเสร็จต้นขาเสร็จต่อไป
แล้วก็มาเป็นต้นแขนค่ะ
ขอเข้าปาก
ค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ต้นแขนก็นวดเหมือนกันนะคะ ก็คือให้ใช้ครีมแล้วก็ลูบขึ้นค่ะ
มันจะเหนอะหนะไหมฮะ
ไม่เหนอะหนะค่ะ เย็นสบาย แล้วก็ครีมก็จะซึมหมดเลย ใช้ได้เช้าแล้วก็ตอนเย็น เช้าก็คืออาบน้ำก่อนจะออกจากบ้านไปทำงานเนี่ยแล้วก็ทาครีมแล้วก็ออกไปทำงานได้เลย และตอนเย็นถ้าเราต้องการออกกำลังกายเพิ่ม ให้ทาครีมเหมือนเดิมแล้วก็ออกกำลังกายได้เลยค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ค่ะ โอเค ขออนุญาตค่ะ อ่าโอเคค่ะ เป็นการนวด Lotion แล้วก็ใช้เวลา ไม่นานนะคะแล้วก็เราก็นวดแบบนี้ได้ทุกวันต่อเนื่องจนกว่าลูกค้าจะพอใจค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้ Lotion ด้วยตัวเองค่ะ เชิญค่ะ หยิบครีมเลยค่ะ เป็นการใช้เองที่บ้านนะคะ เริ่มจากต้นแขนได้เลยค่ะ โกยขึ้นบนนะคะ ให้ครีมมันซึม เติมครีมได้ตามความต้องการค่ะ ถ้าเราทาโลถ้าเราทาเยอะ ก็ยิ่งทำให้ลดเยอะค่ะ มีท้องแขนด้วยนะคะ มีด้านข้างแล้วก็ ด้านท้องแขน ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ Lotion ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูง แค่ทาแบบครีมทาผิวก็ลดนะคะ ทาแบบสบายๆ เติมครีมได้เยอะๆ ตามความต้องการค่ะ ทาได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะ เราต้องการให้ส่วนไหนลดเนี่ย เราก็ทาส่วนนั้นได้เลยค่ะ เนื้อ Lotion ของเราเนี่ยซึมง่ายแล้วก็ทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะ สบายตัวหลังจากใช้แล้ว โอเคค่ะ แล้วก็เป็นหน้าท้องได้เลยค่ะ วนกลมๆแล้วก็โกยขึ้นค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำหนักมือเยอะ ทาแบบครีมทาผิว ถ้าคุณอยากให้มีเอวที่สวยงามก็เน้นที่เอวเยอะๆ ได้ตามความต้องการค่ะ โกยขึ้นอย่างเดียวนะคะ เติมครีมได้ตามความต้องการค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาเป็นต้นขานะคะ ไม่ต้องออกแรงเหมือนเดิมค่ะ เพราะเราทาเหมือนกับครีมทาผิวได้เลย ครีมซึมง่ายแล้วก็ เย็นสบายค่ะ ถ้าเราต้องการให้ไขมันของเราเนี่ยหายไปแบบรวดเร็ว แล้วก็ทาครีมซ้ำแล้วก็ลงได้บ่อยครั้งเท่าที่เราต้องการค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็ทาเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ